ไปดูสินค้าหลังรถนี่
วันนี้เติมสต็อกแบตอีกแล้วจ้า ล็อกปะเนี่ย
ไม่ล็อกไม่ล็อก เราไม่เคยล็อกอยู่แล้วไปไหนมาไหนอะ โหยเป็นผู้หญิงอะไม่มีแรงเลยอ่ะ
ไม่มีแรงเลย
นี่
แบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ PT แบตเตอรี่พร้อมจบนะคะทุกคน นี่ขายดีมาก เพิ่งแบบมาทำการตลาดแป๊บเดียวนะคะลูกค้า ใครที่สนใจก็คือสั่งจองได้เลย นี่มาใหม่ๆเลยนะคะ รับสดจากโรงงานเลย
หมดแล้วนะรอบเนี้ย
ใช่แล้วรอบนี้ได้มาประมาณไม่ถึง100มั้งเนี่ย ได้เท่าไหร่100กว่าลูก
ประมาณ 400
บอกว่า 400
400
แม่งพูดไง100กว่าลูก 400ลูก
ไม่ถึงพันลูกไม่ถึงพันลูกปกติจะเข้าทีละพันนะครับ
ใช่ใช่หนึ่งลังมัน10ลูกนะคะ มีราคาช่างมีราคาส่งให้หรือว่าใครซื้อราคาปลีกตอนนี้ก็ราคาดีมากนะคะ อันนี้เป็นแบบพร้อมใช้นะ
ไม่มีของแกะให้ดูเลยนะไม่แกะไม่แกะ
ไม่มีอ่ะนะคะเพราะว่าเพิ่งลง
ที่เมื่อคืนเปิดไป220 บาทที่ไลฟ์สดนะครับ500กว่าคนดูโอ้โหไปกระถล่มทลายมากเลย
ใช่
นะครับวันนี้ก็เลยมาเติมของให้
นี่ใครที่สนใจก็ตัวนี้พร้อมใช้ไม่ต้องชาร์จนะคะถอดใส่แทนของเดิมได้เลย
สมชื่อเลยแบตเตอรี่พร้อมจบ
PT นะพร้อมจบ